ตกลงกับนเห็ดเนาะเพราะว่าวนเคยเห็ดอยู่วนเลยกมีสี่านหาหนึ่งอยู่บานดงโดยน้องไปถามเมื่อนั้นว่านา้าเบาแันีอย่างนี้ตามสใส่อะไรก็แชงฟิกปกปะแดกกุนวอา พี่หน่องครับป่ะฮะลุงก้อนบาทนี่พี่น้องเลยเอา้าพี่น้องเลยเนาะก่อนออกมาจากเนาะหลังจากพี่น้องเลยหลังจากออกมาแต่คลินิกเนาะฮาแต่หาทางเมนต์วิพันพี่น้องเลยเนาะทางมาบวนกะเขามาหาน้องพัวพี่น้องเลยสิมาแจ้งทางน้องเพิ่มเติม,เ,มเนาะเรื่องอุปกรณ์การสางของหนำพี่น้องเลยรากะ ทีมาถามทงา,ง,านนทงสร้างเนาะเป็นจังไงแน่ทางสร้างพอนาะตอนนี้กับสีมุ่งกุกว่าแหละพี่น้องไอ้สร้างพันมากเลยบ่รว่าจังใดข้างล่างนี่ข้างล่งาง,ลงมาบนนี่แมนเฮือนสร้างเนาะเฮือนของหลวงพรสร้างนั่นคือพอของหลวงพรพันพี่นออ้อ,องเลยอราคาที่พิ่นสีไอ้กวาจังใดเนาะสีรุดไหบ่หรือวด,นนดุลเนี่ยค่าเท่าใดจัง มาเบงกันอีกเพินหนึ่งพี่น้องเลยแต่ก่อนอื่นก็าจะสั่งอุปกรณ์ของน้ำนะพวกบินบล็อกกระับไห้ทรายปูนพี่น้องเลยว,วงกบเนาะส่วนไม้นี่มีอยู่พี่น้องไม้ก็าจะเป็นไม้ของน้องหัวคนนี้แหละแต่พว่าที่มีโครงสร้างโครงหางหลังเฮือนเนาะพี่น้องเลยแม่นยังเดียนะข้อไก่บ่หืงามแต่ข้อไก่กระป้าท้อ เห็ดด้วยไหม48คักแน่ขอไก่กันเนาะอืออือเอาขอเดือนให้พี่น้องเด้อขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพื่อนกันเบิร์ตสุขูสุคนเด้อสบายดีเอฟซีปูใหญ่ใจบุญเบิร์ตทุกทานยินดีตอนหับเข่าสู่สองยูทูปปลาบุญซาเราบันมือนนี่พี่น้องเลยย้ำค่อยคำลงแรงขอ,อน,นแซงตะเวนไก่สลับขอ,อกฝาเนาะขึ้นมาทางสิบปวนมาหนี่ ประมาณจักสองสาม,มืันการชเดินทางกลับแล้วเนะาะเบื้องการทางแมนง่นางวิก่อนกรมาเบื้องงบน้ำแน่หลายเป็นหน่อยอาการแม่นางวิเพิ่นนีขึ้นหลายเพียงแต่ว่ายังบางอย่างบุได้ตอนนั้นเป็นหนังเลยโอ้ยภาวนาให้เราอยังได้เด้อเป็นหนังเลยเนานะก็สิสุดๆของความดีใจแหละพี่น้องเลยเนาะไปซาพี่น้องเลยไปหาท่านหลวงว่าเป,ป็นก่อนคือว่าแบกเข่าแบกน้ำมันก็ถึงน้องอยู่พี่น้องหูดเข่าแล้วหรืวอวา่าหรือว่าจังใดเนาะเดี๋ยวไปครับไปชมน้ำพันก่อนพี่น้องไปซื้อ เครื่องตำมาให้น้องเพิ่งแล้วพี่น้องเลยอ่าตำหมักแตงเนะาะตำแตงซื้อมาให้น้องเพื่อนก่อนมีแต่กินน้องเพื่อนตลอดบุญเลยซื้อมากจากเธอพี่น้องเลยจากน้องเพื่อนจะามาที่สายสู่กินเนาะก็เลยซื้อมาให้น้องเพื่อนก่อนเล็กกินหน่อยพี่น้องเพราะไอ้คนตำสู่กินเนาะคอนที่คนอื่นกินข้าวมาแต่บ้านบุญพี่น้องเลยยังไม่ได้กินข้าวอยู่มาฝากทองเพื่อนนองหัวคือเก่าเนาะไปพี่น้องไปไป, <c oughs> ไปโชว์นกันครับน้องหัว อ่าฮึบเห็นสารลำนแปดเราสังเกตเห็นพี่น้องร,รอบๆบ้านรอบครัวแปะแปนเบิดพี่น้องเลยนเนาะโบเห็นต้นไม้แคมหัวผลจากต้นเลยวันเห็นแต่กิ่งใหม่ทีอ่าถึกตัดสงสัยน้องคนมีคนมาซอยตัดว่ารือว่อาจยงไดเนาะไปถามน้องคนก่อนอ สบายดีน้องหัวยังไดอยู่ดีไม่แห้งดูอือบอเดี้ยวเห็นกันชักมืออะไรนี่พี่น้องเลยฮะชักมืออะไรบอเบี้ยวเห็นกันนะฮะสามมือแล้วบนนะว่สามสิบมือแลหละยิ่งใดตู้แม่กําลังเห็นยังอยู่ลูกขู่วอยู่เทิงปูเทิงข้วเทิงข้าว,วใช้มื่อกี้เห็นขาสอบขาเต้มอยู่นี่ไปใช้อะไะแบกขึ้นเถื่อนมไป แบกขึ้นเพิ่มบ่นล่ะเดีเขาใหม่บ่เมนเดี๋ยวจะสอบหกสอบหกสอบพูดบ่นบ่บ่หนิโดยบ่นล่ะเดยให้ตัวหกสอบนะเมนอ๋อม่อเกี่ยวเข่าอยู่บ้านน่าเสียไปนลยเด้อโดยเมื่อบ่เมนอ่ามึงเกี่ยวเข่าอยู่บ้านแล้วสะบาดอย่พี่น้องเลยเอาให้ห้องน้าห้องในพอนแล้วะซะก่อนเนาะเกี่ยวเป็นอยู่บ่เป็นอยู่เป็นอยู่เนาะโดย เออมือนั่นนะบุธไปถามทางอาพอเถ่าที่พันดูลักหกนะ<ด>ถามว่าพอเจ้าหูจักคนซื้อต้นบอกเราหูจักเราบาังเกงทองเรา<ด>เราว<ด>่า,าด,ดูนรงกันแล้วเรา<ด>แต่ว่าของฝากนะบุญยังมไ,ไม่เราไปหายมีแต่วายแหย่พอคอยพอเถ่าอยู่หันแล้ว<ด>พอเอาไปยันบ่มันจแจวมันแม่ละอรีบอลนะแต่นี่ก็บุญบุญยังบ่มันแจวแม่พอจะ แต่ว่ากมีชิดเนาะมีแบบขา่าวที่ว่าเราอยู่หัน,น,ะน,ะน,นด้ว่นะเนาะบนธัญ่ากริสัเนาะดูอเลยามเพื่อนยู่บอกว่าเพื่อนสบายดีเลยสบายดีเรากินข่าวแซ่บนอนรับ<ด>กินกินน้ำกันแล้วหรอปะพวกคุณอาวันอยูอ่ในห้องเดียวกันเลยเป็นห้องใหญ่ห้องร่วมเดอทักเมือ่อเนาะถือโอกาสลงไปเกี่ยวข่าวบุญแล้วก็ไปเยี่ยมพอเลยไป<ด>เบิ่งบมาเมนรีบอ่ะเด้อทำเปคนซื้อต้นบ้านแกงทอง จะมีสมานูบปั้มีมีสมานูแล้วสมานูปปั้นไปยืนจานทีเพิ่นแล้วมาเยี่ยมไปเยี่ยมไปแปปศุวิทย์หรอซื้อซื้อแท้แล้วก็แบบนั้นมาต้นกันปะไม่ซื้อในสมานูกับแบบนั้นบะไม่เมือเนยากดอกเขามีสมานูอยู่ในอันเดียวกันแล้วในควัวเดียวกันแล้วพภาษีถ้าพภาสีหูู้่ดอกว่าพันพอจอยู่หันหรือบะทอ่เนี้ยวุ้นกับมุญใจกันแต่ว่าพอแล้วว่า ต้นมากแกงทองเชปโปรน,นอยู่หันแล,ะละะ้วเหรอืมเหานจมูกบนกกันเนาะ,นะแต่ก่อนอือ่นตอนนี้สันหิวข่าวแห้งละ่ะอเจ้ากินข่าวแล้ววะยังอยู่นี่นี่ข่าวเห็นป้งไก,ก,ก่ก้สดเมื่อกี้ก็เลยเสียงแตลงมามทำไมมาหนึ่งข่าวซุกแล้ววะ จะแซ่บจะว่าแซ่บให้ตั้มแล้วให้ทั้แม่ตั้บ่ตัแม่ตั้แซ่บบ่เราจะแซ่บน่าแซ่บอยู่เอ้าบุกเขินยิมมือแม่บ่ใช่ไปนู้นเนี่ยคืนแม่ก็ล้วพาไปเบื้องยังข้างหลังเฮือนจอน่ะคือเป็นโค้งห่างอยู่สิตั้ไม่กินเบยนายโอเคไก่แล้วแม่ มอ,อ,อกรอนอย่างเงี้ย <c oughs> ใช้ผ้าไอ้ตะปาลงอาผ้าการก่อสร้างของเจ้ามาาทงนี้นมีโครงการยังอยู่หลังบ้านนี่พี่น้องใครวุ่นจะตกใจโครงการขอกไก่โครงการขอกไก่กกข้างแในใ่ไม่ก <c oughs> พะพายะไทย ลุงกับนาบาวจ้างกันเท่าได้ยังไม่ผู้คนยังมาทันได้เปล่าคลักแนลรีวขอกไก่กันเนาะงามครับเป็นยังไงแมงคลักแนลรีวเนี่ยอ,อ่ออันนี้พายเสเฮ็ดเนี่ยนอกนอกนอก น้องคนใดน้องชายแท้ดเ,เนี่ยบอกเจ้านี่ยองหัวเนี่ยบอกเห็ดเชื่อได้บอกพี่น้องเลยเนาะเอาเนาะบอกเอฟซีเนี่ยมันเห็นดันน่องเห็นอ้ากูบอกเห็นเนาะบอกถ่ายเพิ่งก้อนทายว่าทาคลิปเป็นจากเช็ดโชว์เอฟซีคนเบิงบองกูอยากเชื่อแล้วบุญตอนพนเศร้าตกนั้นตอนเสาร์าไอเมืองฝนเศร้าตกก็เลยเห็นอ้าวสินน่องหัวเห็ดรูปเห็ดกะ ชมเซยเนาะหากษาความสะอาดรอบบ้านเป็นยังไงเห็นเราดูนี่เป็นยามฝนตกลินเนี่ยมันเห็นในป่ามันแถวเครื่องแถวซามันแปดแป็นมันกะพญาพญองโอมียุ่งไงยังโอมีตัวนี้คือบัตัดจ้ะต้นใหญ่ึ้นบัวไดยอันนี้จะก็ปีนบ่เนี่ยบ่อายเป็นคนปีนน้องขึ้นต้นไม้เป็นยานยันตุ าโอเคพี่น้องกันหลกขอกไก่เนาะที่ใก่ได้ไรมาแล้วบ่ยังยังอยู่เห็ดแ,แล้วกอกยังซื้อไก่เห็ดแล้วกอกยังซื้อไก่เม้นโบราณเพิ่งคนซื้ออ่าอ้งแกะนีะครับหน้าที่เป็นสะพานบุญนะครับผอบุญทงเพลินนอกเห็ดทองหน้าเหมือนครับน้องหัวให้เพลินมีไส้ในคนขอบในครัวเพราะตรงลำบากไปป่าไปดงพี่น้องเลยเนาะาส่วนเรื่องการวยเจริญยังต่างๆที่เขามา พิ่วอนะครับติดตามรับชมกันต่อไปพี่น้องแต่ตอนนี้บุญรับเป็นสะพัดบ,บุญครับพอเพ,พื่อนมื่ออื่นเด้อทางบุญที่ซื้อเป็นพวกอุปกรณ์เนาะของนา้าพวกยวินบ็อกแห่ทรายปูนหาพรมฝนชมดตกนะนะแต่ละส่วนไอ้ทั้งซ่างเขาเนี่ยคนมาแล้วปะอืมเพื่อนเห็ดเหืนคนในบ้านไ,<ม>ไปานถามเพื่อนแล้วเมื่อน,นั้นเพื่อนมา,านสีรันห่าสีรันหานะอ๋อโอเคสีรันหานะโอเคโอเคตกลงบุญเห็ดเนาะ ว่าวุนเคยเห็ดอยู่คนเดียวมีสิรานหาหนึ่งอยู่บ้านดงโดยน้องไปถามเมื่อน,นั้นว่านาบาเพิ่นถามเพิ่นฝากมาถามว่าสิรานหาสิเห็ดบอกว่าว่าเห็ดตกลงโอเคตกลงฝากบอกเพิ่นเด้อว่ามืออื่นวุนที่สั่งอุปกรณ์มาพมร้อมอุปกรณ์ครบยังเห็ดเผื่อเขาคนในบ้านบอกสิบอกเพิ่นแต่วุนสัง่งอุปกรณ์มาครบแล้วก็จะไงเพิ่นลงมือเลยโอเค ไปเบิ่งกับข่าวห้าบาทอย่างพี่น้องเลยอ่าไปเบิ่งกับข่าวห้ากอนว่าเรียกแต่บอกพี่น้องของเราเนียพี่น้องหิ้วข่าวพี่น้องเลยเนาะอ่าซื้อมากตรงมากแตงเครื่องตำให้น้องเพื่อนอ่าทดสอบเมซิเล่นอนาคตของเจียวบดแวนนะมาเหมือยไพ่แดนสวรรค์พี่น้องเลยเนาะอือเป็นไพ่แดนสวรรค์ได้บาทเลยแม่สบายดี อ่าบันสวนเนาะอืมสุกใหม่อืออาเอาเหล่ดนี่หูตุ๊เก่าุเก่าบ่ดนด้เนาะเคคนเพิ่นกาชอบมากินได้เด้อย่างน้อยหาน้ใหม่เก่งก็ยังดีเนาะน้องพ่เนาะเอาน้ใหม่ีอืมานึงสุกแล้วบ่ ใชยไปหานี่แม่เอานี่หัวตัดเข่ามันหัวพันตัดเข่าหูดเข่าอันนี้บวชเขานะแบกมากแบกมากไปได้ใช่เนาะเอ้าเสือกแล้วก็แบกใส่บาสใส่ใส่ลังไม่ใส่บาสเจาะเจาะมาอ๋อไก่ปะไก่แต่น้ำเสียงข่าวน้ำเสียงมืออย่าอาาละไม่ เชียวซานมันก็บ่แฮงพี่น mm ้องเอ้ยพอย่างแหนก่อนหั่วก็ได้พนอยลงกับบักสาวนําแงเอามากันน้อกังสิไปนี่โอ้ยนสันเนาะานนี่ัักตแหมีคนเ็ดเอาให้แน้องหัวดมา คู่บ้านคว่เมย์เคยตำ้มยุ่งของแก่ผมเคยเคยยุ่แต่ว่าบาดเจ็บรังบังรังบังรลงฟีมือลงฟีมือนังหัว เือดเ้ยอดก็ตั้มเฮ้รบกตั้มงเบิงลองเบิงมีเห็ดเพ็อะไรเด้อสาหมาก็พอตหมากต้าเปลือกแลยบ่หดฟาบ่มีเนีฟาบ่ฟาเนีเอาฟาเปลือกมันออกแล้วบ่ Một tên à, một cái một ừ. nó trong một hàng thì nó rồi rồi chạy mẹ nè đấy ai ra đâu em vậy มากามามากว่จะฟ,า,า,ฟา,านใหม่ไหเกิดฟานบนกแตงเลย่ารนีลออมาสีดำมาอเกชามันอกอ๋อ่องขนระบาดชนพี่น้องระบาดโอ้บริษัทงานจะจะเลือนหรือผานเนสลายอยู่ตรง,น,งน้องหัวเน ลองิึงฟีเมอน้องหัวก่อนปพน่อยอะบรมันแาบช้ำได้บ่มีน้ำตาลเนอะบอ้น้ำตาลังยาบอเป็นยังกระเทียมใส่ลายปุกระเทียมชออหัวกับพ่อโอ้ยพี่ทมตลอดทำเขาตำเองแล้ว อเมนะนแพ่นตมันอย่างนี้ตามแพรแพรผิกแปกกนเนาะมั่มีมีดแบบสำหรับตาหุงเนาะ มีโอคักแล้ว <descon> บ <altro> <ori> ันี้พี่ดังเลยนี่จะกัน้องกับมิสตีแล้วคุกคักกันก็น้องอะไรระวังนีก็ศึกษาเบืงใจกันเด้อโดยศึกษาเบืงใจกันเป็นันเสียงคุกเสียงสบก้องหัวเห็นก้องหมุนเลย trong ngoài của kho đó hết trăm luôn mặc tắc mặc tên kê em tên luôn là bỏ phán thứ đấy bung lên không quá ปรุงเลยแล้วห่อส่วมลังไม่มีประดกตำพรอ,ป,อประดกบสำหรับตำม,มีป่บุมมีแต่านัปลานทำยังก็น้ำปลาลานใสใสตัวนี้บ่ใส่บนนั้ยืมมาล เสบบเสบจติเด้อบ่ได well> ้พี่น้องเลยเนาะใหกินเฮือนทางวัวยังได้นน่เสบบแสบหนิบอจักยูเข่าเด้อขับยวรอกับกินได้ไม่หนาถือปิ้งไก่มาฝากเหล้ากินเหล้าอด้รเป็นองบนเคยกินเถื่ออะไปิ้งไก่เชนอฮึเคยกินเถื่ออะไร ส่งเธอนี่ยนะส่งเธอนี่ยนะเทศกอนพายชื่อ,อ,นนะอมาลงเฮาใส่หนูเดียวก็พอเนาะย,ยังม่สสมเนาะัดการบอกอะไรเนอไังเบิรังเบิวยเลย ปรุงก่อนแล้วอ่ะปรุงก่อนอย่างเอาบังแตงลงไปต้มบางแตงเลยมันก็บุคือต้มบางถั่วนช่ไหเนาะทำบังแตงมันก็แหลกเลี้ยวไปแล้วอ่ะคือเอาส่วนๆๆเพราะคือเท่าต้มหงวะแล้วนี่เนาะอะไรยังไง พอมามา่นด้นพอแล้วทามทุกอย่างาไนะาลไเนาะซ้ำบวด้พอแล้วมันจะคบบ่าบริสเกอรก์บริสเกอเดียวเออนอเนอเนอ tay bunata ok cứu you <coughs> visible wife ok, hả vô hả hả vô hoài hả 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 hả

โอเค้มาแล้วมาแล้วอิ่นีโบ้ฟีมือนะตามเองรีบ้ถั่วหน่วนเป็นต้าี่แช่ปิงไก่ยังอุ่นอยู่ยังกะเต้าอยู่มองไปถ่ายหน่อยนะทางเทิงมาตามหาปิิงไก่ได้ไม่เด้อตามหาปิิงไก่กัน ใคเซโนซับใครก็เป็นบาเขาคลัดเด้อฟันมือจุ่ของซะแหละน้องคุณน้องหัวเคยไปบ่สเซโนบ่เคยวะไม่เคยลงสวรรค์เลยบ่เคยจอเซโน แต่ว่าผ่านอยู่เนาะผ่านไปเวียงกับวานผ่านเนาะแม่มมมกินกรรมกานด้ไหม่าน จงจงไหวแม่เรากินน้ำเดือไก่ด้วยโอเดโอยซื้อซื้อมาฝากเลยเนาะกสมบ่าณะสื้อมากินเองลวสมอาน้มะเลยอืมไปยังแม่ว่าน้ำม่ประชุกยนี่ลูเกงอืมโดยโดยคนกหาน้ำใหม่มาต้มไกินอีกไเ้พี่น้างแม่ก อออออพอก,กินเอมหาวไปค่มอบให้เยกันัวกินเขาแรงเลยเนาะเน,นาะชุมชอยคอ,อคุ้มคอยขอเที่ยงนะขึ้นเขาที่สาพว เข่ากล้ามขึ้นวะเนาะจักมือก็หูดเข่าเนี่ยสองมือสามมือก็แล้ว,วจะค้นหูดเก่าค้น,คอนเอา้าแห้งคนปะเอ,อเอาแหงนน้งคนเนาะ เบิ่งการซ,ซับไก่เนี่ยจะซับไก่เนี่ยคืออยู่พี่น้องคือคือทีซับมือเจ้าของว้ายใส่ชงด้วยเนาะอ่าแล้วแต่โบใส่ก็แล้วแต่เ <c oughs> อาให้แม่ซิมในะจักตอนนะ่ะเ <c oughs> อาแล้ว หายเม่์เรากินนะจงหายเม่จากตอนช่องตอนฮะโห้โยกระบาดแล้วเนาะหมอยต้องกินจากตอนเลยเนี่าายกกลูกกินกับาเม่กินหมดสัตว์เนะ ฮกเอินไก่เดินทางไก่ไก่เช่อยเดินมาผาเล่า่นมากินเองครับเอาข้างต้เยกินเดียนเอาไว้อยูวาป้งไก่เอากินกินกินพี่น้องเลยเนาะไปาส่บุญสิขอนุญาตจบคลิปก่อนนะส๊ะอ่าขนข่าวบ่ท่านคนได้ยังน่อนี่พี่น้องอ่ะอื เป็นยังครับน้อยครับใหญ่กเนใส่ไปเลยพี่น้อยๆหน่อยเนอชีบมันคือบอกบุญซื้อมาเองเดินบูดถูกเช่าของบ้านทันมากว้ะเนาะเนาะมากินนวดนี่เนาะมันรอขาพี่ใส่เนาะจิ้มทองจิ้มใส่จังใดเนาะของเก่ามันกินก่อนเพียงใน้องหัวไปไปไกินข้าวจะของบ้านมามาลงมือก่อนได้มาหนี่คือประหยัดโดยประเทศได้คือพอจะเป็นอยัางนั้กินก่อนเนาะอย่างไราน จะ้บริัทน่ระอ่าจะเดี๋ยวปู่โปเอยคุ้มมากขุมพากขึป่าห่มตอยำสอนห่มไสเพ่เลยเห็นไหมมีแบบหนึ่งได้อันลุง <บ los S 1> กินัวมุงมากินปลาหวมลี่วยห่มีหลายกัน้าเนาะมากมากเนาะันตะกูตะกู กูจะด <S desserts> ้วยกูจล่างแล้วอ่ะล่างแลยจะลายหนึงพี่น้องเไยเนาะบอเข่าเพคนเข่าเคนหนึ่งคืออ่อนเนาะพอเ่าเป็นหนึ่งคือแข็งบาดคอยอันนีหนึ่งคือแข็งแมนคือกันผูอานมากจริงเรามีแนวใดก่อนเนาะมีสูตรพื้นหาหนิเนาะมีจิคนิคล้ำหน้าเนี่เข่าบานพื้นนี้เนี่ยเนี่ออ่อนๆนี่เห็นปะบาดท่าหนึ่งแบบคือว่าแข็งบัด่อหนึ่งเดจอที่ช่องบอนี่ยคือแรกเลยเข่าไม่บอนี่แต่ว่าเราหนึ่งคืออ่อนบาดคอยหนึ่งไม่เช่านี่แข็งเ มาไหมมาไอ่ไลยเข้าไปใกล้ได้ชิมก่อนจิมก่อนมะแตงมาทเองมาเนี่ยเอจิมมือมาเนี่ยพิมนี่กับไก่ของอจันเองนะให้พี่น้องเจอว่ากินน้ำนองคนเก่าังอืมอืมโอเบแโอ แชบแชบแชบ,ชบอ,อืมอ,มอมืแซบละบาทเนี่ยเยอ้าปลาละล,ะลุงก่อนสบายดิมาเด้๋ยพี่น้องเลย่องข่าวกันเลยเรื่องข่าวก็มาเนี่ยตายปาลาสบายดีพี่น้องเลยโอ้ยววล่ะ